เป็นไงครับ ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเลย
งงไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะครับดู เนี่ยครับ อ๋อ ตลาด ดอยรีซอร์ เดี๋ยวให้น้องตูนไปเก็บบรรยากาศให้ดูหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยออกมาทางนี้เหมือนกัน ตอนแรกงงๆ มันคืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีของอะไรขายบ้างเนาะ ไปครับ โอเคเรา ไม่ลงแล้วนะครับ ที่ตลาด ดอยรีซอร์นะเพราะว่า
มันเป็นจุดชมทุ่งกังหันลม
แต่ว่า คือเขาเก็บค่าจอดรถ30 บาท ไอ้ค่าจอดไม่เท่าไหร่แล้วมันเสียความรู้สึกมากกว่าเพราะแหล่งท่องเที่ยวนะ เพราะว่า เหมือนกับทุกอย่างเป็นเงินไปหมดเลย ไปโอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นดีกว่า
แล้วเราจอดไหลทางข้างนอกด้วย
เราจอดหลายทางข้างนอกสถานที่ด้วยเขาจะมาเก็บอีก 30บาท
เดินมาตามเก็บ
ก็เดี๋ยว ไปที่อื่นดีกว่านะ ไอ้เงินไม่เสียดายแต่มันเสียความรู้สึกมากกว่านะ มาแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เนาะ คือ นั่นแหละอ่ะ หลายๆคนก็คงเข้าใจแหละ ไปกันต่อครับไป ไม่ลงมาแล้ว <laughs> ไปครับ นี่ทางเข้า On the Rock ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เป็นอย่างนี้ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่เป็นที่จอดเป็นล็อกๆอย่างนี้ เห็นไร่สับปะรดใช่ไหม
เออใช่
เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อน ดูทางด้านหลัง เมฆฝนนะจ๊ะน้องตูน
เออเนาะ
ใช่ เดี๋ยวดูสถานที่ก่อนนะ
จะไหวไหมจะกาหรือจะกลับ
เดี๋ยวดูก่อน ชักไม่ค่อยมั่นใจ เพราะฝนมาลงตลอดเลย เป็นห่วงเด็กๆ เดี๋ยว รอดูก่อนแล้วกันนะ ว่าไหวไหมเนาะ ถ้าไม่ไหวก็อาจจะกลับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสู้ต่อหรือจะพอแค่นี้ นะครับ
เขา จะมี
เตรียมลงของแล้วครับ
นี่มี
นี่มี
ด้วยกันด้วย
อันนี้มันเป็นที่จอดรถบ้านนะครับคุณผู้ชม สำหรับสายรถบ้านก็คือ มีปลั๊กเสียบมีอะไรให้เสร็จเลย อันนี้ชื่อว่า ON THE ROCK นะ อยู่ที่เขาค้อนะครับ ก็
มันเป็นของเขาโพ
มีที่ก่อกองไฟอะไรให้ด้วย บรรยากาศก็ดีนะครับเนี่ย ที่สำคัญห้องน้ำที่นี่ เด็ดมาก ห้องน้ำเป็นส่วนตัวมากเลยครับนี่ มีอ่างอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำคล้ายห้องน้ำมันเลย เราหลบมาหาที่สงบสงบครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกหน่อย ดูทางที่เราลงมา ถนนปูน ถนนคอนกรีตแต่แบ่งเป็นสองช่องอย่างนี้ เหมือนเรา วิ่งอยู่ที่อมก๋อยเลย ด้านหลังเป็นภูเขา ข้างบนก็เป็นเนินหมดเลย เนี่ยครับเขาจะเป็นลานเฉพาะหมดเลย เฉพาะจอดรถบ้าน ตอนนี้มันมีอยู่ด้วยกัน4ลาน เป็นลานยังไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ว่าเขากำลังทำข้างบนนู่นต่อไปอีกเรื่อยๆ เหมาะกับพวกรถบ้านพวกแคมป์คาร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม เนี่ยครับ แต่ว่าเรา เป็น กางเต็นท์เต็นท์กาวใช่ไหม แคมป์กาวเราก็ลงได้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะลงตรงนู้นแล้วกันที่ปูไว้
จริงๆลานจอดสวยมากเลยไม่รู้ลานอะไรแบบนี้
ลานนู้นก็สวยเมื่อกี้ก็ไปดูมาแล้ว
แต่ว่าลาน
นี่ไง เดี๋ยวพาไปดูไป พาไปดูหน่อย เดี๋ยวให้น้องตูนพาไปดูครับ
นี่พี่ท้ามาดูลานนี้ดิ
พาไปดูลานนี้
มันก็เข้าไปไม่ไกลนะจอดรถตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็กางเต็นท์สบาย เดี๋ยวไปดูครับ
พี่ท้าระวังลื่น
อันนี้ก็ดีนะ อันนี้สำหรับกางเต็นท์เลยแหละ
ได้หลายคนเลยเนี่ย
แล้วก็วิวตรงนี้ด้วย มองตรงนู้นเห็นสบายเลย
ป้าหลายช่องเลยนะ
แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขามีรถเข็นให้ รถเข็นของ
นี่ครับ
นู่นก็อันนู้นก็จะเป็น รถบ้านเหมือนกัน ลานนู้นจะเป็นรถบ้าน แล้วก็อันนู้นก็ เป็นแคมป์เก่าไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันดีกว่า เขาท้าตกลงนอนคืนนี้ใช่ไหม
ใช่เราที่นี่แบบ
พรุ่งนี้ค่อยกลับ
ใช่
แต่ถ้ามาที่นี่ก็ คงจะต้องเป็นสายทำอาหารนะ ทำอาหารกินกัน มาดูซะก่อน โลโก้น่ารักมากเลย ก็หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ตลาดนะ พอดีขับผ่านมาแล้วมันมีตลาดนัด เราชอบแบบสไตล์นี้ซะมากกว่า ดีไหมน้องตูน หรือจะกินร้าน
เดี๋ยวขับไปดูกัน
โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ทางไปตลาดจะเป็นยังไง ไปครับ ทางขึ้นมันก็จะชันๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกดู ทางขึ้นเขาแบบตรงๆเลยครับ มาเดี๋ยวไปเจอที่ตลาดเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ เด็กๆกับน้องตูนก็หลับแล้วนะ พอดีที่เรามาจอดหลังจากที่ซื้ออาหารมาฝนตกนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำอาหารเลย แล้วก็ ไม่ได้เอาของลงเลย ก็เลยไม่ได้ทำอาหารนะครับ เดี๋ยว ก็คงจะนอนกันแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็หลับกันหมดแล้วทำอะไรไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเช้าแล้วกันนะครับ กับบรรยากาศตอนกลางคืนของ On the Rock นะครับ นี่ครับ บรรยากาศกลางคืนก็จะ กางเต็นท์แล้วก็จะเห็นแสงไฟ ตามรีสอร์ทแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวนอนดีกว่า เช้าค่อยว่ากันแล้วกันนะ แล้วเจอกันตอนเช้าครับ ยัง ว่าไงคะ ตื่นแต่เช้าเลยเหรอคะ ตี 5ค่ะ สู้ๆค่ะ อยากจะออกไปเที่ยว เหรอ ดูครับ ตี 5ตื่นละ เดี๋ยวเช้าคงทำอาหารนิดหน่อยนะ ทำกาแฟกิน ปลุกพ่อปลุกแม่แต่เช้าเลย นี่จะเตรียมทำอาหารแต่ว่า ไม่ฝนมาอีกแล้วครับ อันนี้อากาศด้านหน้าเต็นท์นะ บรรยากาศ เป็นไงครับคุณผู้ชายมีห้องน้ำส่วนตัวสบายไปเลย
ห้องน้ำเรามีอ่างด้วยนะ
เดี๋ยวมาดู ห้องน้ำสำหรับลานนี้นะ
แต่ว่าเมื่อคืนเราเปิดไฟทิ้งไว้ ไม่รู้แมลง
แมลงลงอ่างแล้ว
แต่จริงๆมันสะอาดมากเลยนะ
อันนี้แมลงลงเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มีที่เปิดมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม เห็นไหมครับ
เป็นแบบส่วนตัวเลยอะลานใครลานมัน
ที่ล้างหน้าห้องน้ำสะอาดนะครับที่นี่ ดูบรรยากาศของเรา ไม่มีอะไรโล่งๆเรียบง่ายมาก อากาศเริ่มเย็นมาแล้วเดี๋ยว สงสัยต้องรีบเคลียร์ของแล้ว ในที่นี้มีที่ก่อกองไฟด้วยนะ ประมาณนี้เลยแต่ว่าเมฆฝนเริ่มมาอีกแล้ว ไม่รู้เราจะทันหรือเปล่าเดี๋ยวรีบเคลียร์ของดีกว่า นะครับเดี๋ยววันนี้คงเดินทางกลับแล้วไม่ค่อยได้มีอะไรมากเลยนะทริปนี้ ป๊าป๊าพาลูกมาทรมานปะเนี่ย สนุกไหมลูก เทนจะลงเทนจะลงเหรอคะค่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 ะ
แล้วก็ต้มน้ำที่หลังครับตุ้ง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  เย้ ในมาม่า ทำไมแต่นั่นอะขังคุก
เย้โอ้เช้านี้หมอกเต็มภูเขาด้านหลังเราเลยค่ะ
อาหารเช้า
มาม่าที่จะกินเมื่อคืนเราไม่ได้กิน
บะหมี่สำเร็จรูป
นี่ครับดูครับ ความวุ่นวายของแก๊ง
วุ่นมากเลยตอนนี้ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกเย้
ข้างหลังเหมือนเราอยู่ฟูจิเลยพี่แดง <laughs> เป็นไงสนุกไหม
สนุกจังเลย
แคมป์ลูกสอง
ลงท้ายอันนี้เป็นของพี่ครับ
ใส่เลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแยกออกมาครับ ขู่ทำไมล่ะ หิวหรือไง เนี่ยครับ เช้านี้อาหารเรียบง่าย เดี๋ยวเราปรุงรส
นี่ครับ
อันนี้จะเป็น หมกที่ซื้อมาเมื่อคืน ไม่รู้จะกินเป็นหรือเปล่านะ
อันนี้
แล้วเมื่อคืนเราไม่ได้กินกันฝนตก โอเค เดี๋ยว ทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆกิน
โอ้ติ๊ก
อะไรอะครับ
หนอ
โอ้อาหารหรูว่ะป๊าโดริยากิ อาหารญี่ปุ่นเช้านี้ทั้งบะหมี่ทั้งโดริยากิเลยเหรอ โอ้โห ลองท้องไปก่อนลูกกับข้าวจะเสร็จนะ เมื่อวานนี้ที่เราไปเดินตลาดมา เราได้หมกมา หมกหมูใส่หยวกกล้วย ไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลองกิน เดี๋ยวมาดูหน้าตาครับเป็นยังไง อ๋อ มันเป็นแบบนี้ หอมนะเป็นหอมน้ำพริกแกง เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับ ไม่เคยกินอะเราก็ต้องลองไปให้หมดอะ หอม รสชาติดีครับ อันนี้คุณยายเขามาขายที่ตลาดนัด เราเห็นเอ๊ะน่าสนใจดี เราช่วยอุดหนุนคุณยายด้วย เนี่ยครับบรรยากาศ ด้านหลังจะเป็นภูเขานะ หมอกก็จะไหลอยู่อย่างนี้เลย ก็อากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายดี ที่นี่ก็มีความเป็นส่วนตัวสูงเลย เพราะว่าเนี่ยครับเขาจะมีกั้นเป็นล็อกๆให้เลย เขาสำหรับรถบ้านเหรอครับ ด้านนู้นเป็นทุ่งแสลงหลวงนะ ดูหมอก ตอนนี้ทุ่งแสลงหลวงน่าจะหมอกคลุมเลย ลานหญ้านะ น่าจะอากาศดีมากเลย กางเต็นท์แบบเรียบง่ายสบายๆ เราไม่ขนของลงเยอะ เพราะว่ากลัวเรื่องฝนนะ วันนี้ที่เรามาจังหวะพอดีที่ว่าฝน ลงพอดี อยู่มาตั้งนานไม่ตกนะเนี่ย วันที่เรามาฝนตกหนัก2 วันเลย
ช้าช้า ช้าๆค่ะหนูลากขาไม่ทันค่ะพี่ทับ พี่ทับค่ะช้าๆค่ะ
ช้าๆอยู่เนี่ยเพราะว่าจิ๋วเดินเร็ว
ช้าๆพี่ทับช้า
ช้าๆจิ๋ว
ๆช้าๆนะ อ่ะนั่ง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 ให้น้องนั่งก่อน
เดี๋ยวมา
เย้
มีของมาส่งครับ
ถามป๊าป๊ารับไหมพัสดุมาส่ง
อาบ้ามีของมาส่งครับ
8 โมงกว่าก็ทะเลทลายจนสายเหมือนกันเนาะหมอกก็ยังเต็มอยู่เลย แถวไปรษณีย์เขาค้อน่าจะหมอกแน่นเนาะ
แต่ จะว่าไปแล้วนี่ก็ยังถือว่าเร็วสำหรับเรานะธรรมดาเราจะนู่นแต่เที่ยง
ใช่เรากลัวฝนมันลงอีกรอบนะก็นั่นเด็กๆกำลังทำงานกันอย่างแข่งขัน นี่ เด็กๆของเรา ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะค่ะตั้งแต่มี2ตัวนี้เข้ามา
มันมีที่ทำอะไรตดอยู่
สองคน
ไอ้ตดตาย
โอ้ 2ตัว
ไอ้ตดตายอยู่
หาความสงบสุขไม่ได้อีกเลย
ตัดได้แล้วดิ มันมีตัดพลังเลือดนะ
จากที่เป็นคนชอบความสงบสุขอย่าคาดหวังถึงความสงบสุขในชีวิตอีกเลยอีก10 ปีค่อยว่ากันใหม่ พี่แดง เวลาจะเช็คลูกชายว่าใช่พี่ทับตัวจริงไหมต้องนั่งขุดดินแล้วก็มีรถบรรทุกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่เด็กเลยปะ
ใช่เขาตั้งแต่เด็กเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ สงสัยอนาคตจะเป็นพวกขับรถแบคโฮว่าไม่รู้
ใช่อีกคนเขาก็มีความสุขในห้องน้ำ <laughs> อันนี้สไตล์ลูกสาว <laughs> ก่อนกลับบ้านค่ะเด็กๆเอาให้หนำใจกันไปเลยพี่ท้าเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับที่นี่
ชอบ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับป๊าป๊าเก็บของเสร็จหมดแล้ว เป็นไงบ้างครับเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วเก็บของเสร็จแล้วดูลาน
นี่ข้างหลังข้างหลังก่อนข้างหลังมีหมอกด้วยนะ
นู่นดูด้านบนนู่นให้เพื่อนๆดูด้านบนก่อน
หมอกกำลังลง โอ้หมอกเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว
แต่กลางคืนบรรยากาศดีนะเพราะมันจะเห็นไฟตามรีส่อร์ทพวกนั้นด้วย
ใช
มันก็เห็นเหมือนกับดาวบนดินเหมือนกันแต่มันจะเป็นโซนนู้นแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นทุ่งแสลงหลวง
ทุกช่างนี้ใช่ไหม
คือ ใช่แล้วก็
โอ้ยหมอกเต็มเลย
อากาศเนี่ยหมอกกำลังมาจากทุ่งทางแถบทุ่งแสลงหลวงสำหรับที่นี่นะครับเหมาะสำหรับ คนที่มีรถบ้านนะถ้าคนที่มีรถบ้านจะเป็น2ลานนะรถบ้านจอดแล้วก็มีปลั๊กเสียบใช้ไฟในรถได้แบบสบายๆก็คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องไฟเลย แล้วก็อีก2ลานก็จะเป็นสำหรับ กางเต็นท์กางเต็นท์ก็เหมาะเหมือนกันเขาจะมีรถเข็นให้เข้าไปไม่ไกลเลยครับหน่อยเดียวนั่นแหละ เดินนิดเดียวนะครับ ก็สะดวกสบายดีครับ ก่อกองไฟก็ได้นะ
อันนี้ไว้สำหรับรถตู้
กลางคืนอากาศเย็นๆบรรยากาศชิลๆก็ก่อกองไฟได้มีที่ก่อกองไฟแล้วก็มีที่นั่งให้ เรียบร้อยดีครับห้องน้ำสะอาดสะอ้าน อย่าลืมใครสนใจ
มีอะไรไว้ให้ด้วยนะ
มานะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่พวกเราประทับใจเนาะ โอเค ไม่ไหวแล้วครับ อาไปครับ
ตายเลย
ไปเลยเหรอ
เธอป่า วีว่าวีวีเธอป่า
ไม่มีแล้ว
วีเธอป่า
ฮะ
วีเขาป่าวีว่าวีวีเขาป่าโอลานาในเนื้อ
ป๊าป๊าลูกชายเราอารมณ์ดีมากเลยนะ
โอนามาลีเนลามะฮาลา
ได้เที่ยวไง
คุณน้าไปเที่ยวแต่พาไปดูโครงการหลวงไป
ไอติม5 บาท ได้ไอติมใช่ไหมครับ ไปครับ นี่มีชาฟรีให้กินด้วยพี่แท็บ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นของโครงการหลวงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชาอะไรอะคะ
เป็นชาใบหม่อนค่ะ ของที่นี่คั่วเองเลย
อ๋อ นี่เดี๋ยวเรียกป๊าป๊ามาชิม
ปิดกล้องยัง อ๋อ
ฝากคลิปว่าป๊ากิน
อ๋อต้องแหงนหน้าขึ้นหน่อยเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ โครงการหลวงเขาค้อนะครับ มาแวะกินไอติม เขามีชาใบหม่อนให้ด้วย นี่ไงเขาค้อเห็นไหม แล้วกินไอติมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมชากัน
กินทางกับป๊า จิบ
หลังจากไอติมแล้วเราก็ มาชิมชาหน่อยร้อนๆอากาศเย็นๆชิมชาร้อนๆ นี่ ดีนะ ค่อยๆจิบ มันอุ่นๆ เป็นไงสดชื่นไหมล่ะ สดชื่นไหม
โบรักป๊าป๊า
อ๋อเพราะรักป๊าป๊าเหรอถึงป้อน อ่ะงั้นเพราะป๊าป๊ารัก หนูถึงป้อนใช่ไหม นี่ครับ ตอนนี้ เราก็มาหาอาหารกินแล้วระหว่างทางกลับ นี่เมนูแนะนำราคาไม่แพงด้วย อันนี้ชื่อร้านตามบิ๊กไบค์ โอ้ ข้าวผัดกุนเชียงก็น่ากินนะ
บรรยากาศดีนะ
อากาศเย็นสบายดี กำลังดีเลยอะ
รู้สึกสดชื่นที่ได้เดินทางต่างจังหวัดอีกครั้ง แต่ว่ามันจะแบบว่า ยุ่งๆหน่อย
แต่ตอนนี้24 องศานี่ไง
เย็นสบายแล้วลมโชยตลอด ได้กินแซ่บๆนะ
ดู
อืม เป็นตาแซ่บ
วันนี้เรา ขากลับเราอยู่ที่ร้านปั๊มบิ๊กไบค์
อร่อยอยู่นะ
อร่อยเหรอ
บรรยากาศดีด้วย มีหมอกมีภูเขา
ไหน เออจริงด้วย
อร่อย อืม เยี่ยม
นี่ก็มาอีกหนึ่งละผัดพริกแกงถั่ว นี่ก็ ลองปั้มอยู่กับ
อร่อย
ตำซั่ว นี่ต้องโรยแคบหมูหน่อยอ่ะลองสิอ่ะ กินให้มันแบบสะใจนี่ครับ นี่ครับของทับทับมาแล้วข้าวผัดกุนเชียงดูความน่ากิน เป็นไง รสชาติเป็นไง
ผ่านไหม
เดี๋ยวเราก็ลงมือกินกันดีกว่า เดี๋ยวของน้องตูนเดี๋ยวเหลืออีกอย่างนะ โอเคครับตอนนี้ได้อาหารครบแล้วเป็นอาหารจาน ด่วนนะ
จิ๋ว
ตำซั่วแล้วก็
จิ๋ว
ปีกไก่ทอดดูน่ากินมากเลย
พี่เป็ดขนมให้อีกนะ
อ๋อพี่กินเลยพี่กินเลยนะน้องกินไม่ได้
นี่ด้วย
พี่เป็ดขนมให้อีกนะ
ขอบคุณครับ วางเลยครับ สุดท้าย
ไม่ถึงบ้าน
ก็ยังไม่ถึงบ้านอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
พี่ทับ พี่ทับมากอดน้องไว้หน่อยเดี๋ยวมันมีไปเอาแกะมาให้ลูก
นู่นครับมาให้อาหารแกะ ริมเขื่อนป่าสักนี่ตัวเล็กมาเต็มเลยนี่ นี่ไง มันมาทั้งฝูงเลย มาหมีมาแล้วมาแอแล้วเร็ว